สวัสดียามเช้าจ้าทุกคน ทักทายอยู่ สวนมะพร้าวอยู่ทุ่งนาเนาะนี่บรรยากาศฟ้าหลังฝนพี่น้องสดใสเสมอจริงๆอย่างที่เขาว่าเลยนะ ดูสินี่ ชุ่มฉ่ำมากเลยเนาะสวน มะพร้าวของกะทิกับครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ ของสามีด้วยเพราะว่าสามีลงทุนให้ ในหลายๆส่วนเลยเนาะถ้าไม่มีเขาเราก็ มาไม่ถึงนี่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศอันนี้ก็คือ มะพร้าวปลูกเป็นแถวแนวเนาะอันนี้ก็ ปลูกคู่กัน งามอยู่พี่น้องมะม่วงก็ หน่วยดกเด้อปีนี้มะม่วงหน่วยดก อยู่บ้านก็ดกอยู่นี่ก็ดก บรรยากาศสระพี่น้อง เป็นสระเก่าสระใหญ่ สระโบราณอันนั้นก็บอนกินได้ด้วยนะ อันนั้นก็ปลูกผักฝั่งนู่นเนาะ อันนี้ก็เลี้ยงปลาในกระชังก็มี บรรยากาศคือ สวยงามเลยเนาะพี่น้องดูสิ แล้วที่ก็เลยแวะมาทักทายเนาะ มีอยู่สี่คลองเนาะน้ำไอเป็นเขียวๆนี่ก็คือ แหนแดงเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงแหนแดงเป็นอาหารให้ ให้สัตว์เราเนาะนี่อันนี้ก็แถวสองนี่ เห็นไหม แถวสองแถวสาม แถวสาม ใหญ่อลังการคือกันน้องดูสิ ตรวจเช็คดูตลอดเนาะทั้งพ่อทั้ง แม่กะทิเพราะว่าเราต้อง เดี๋ยวมันมีแมลงรบกวนเนาะพี่น้องเนาะ ต้องตรวจตราดูเรื่อยๆนี่เห็นไหมอันนี้ก็ล่อง สุดท้ายนู่นยาวไปนู่นเลยเด้อพี่น้อง นี่เนาะมีเป็ดมีอะไร ท้องทุ่งนากล้วย ก็งาม ฝนตกเมื่อคืน ร่องนี่ไม่มีน้ำเนาะนี่ร่องนี่ก็เป็นทางเดิน เมื่อวานใส่ปุ๋ยมะพร้าวเออ ไม่ใช่ใส่ปุ๋ยมะพร้าวใส่ปุ๋ยข้าวโพดดูสิ ข้าวโพดสวยเลย งามเลยนี่พริกก็กำลังงาม อันนี้ในส่วนของปลูกผักเนาะ นี่ดูสินี่ ดอกออกแล้ว อันนั้นกับปลา ปลาในกระชังเนาะกะที่ก็ ไม่ได้เอาอาหารมาให้มันถ้าให้ก็ มันก็จะมาเต็มให้เห็นเนาะ นี่ก็คือบริเวณ สระอันนี้ก็ผักกะที่ก็ปลูกเมื่อวาน ฝนมาทับพอดีเลย ชุ่มฉ่ำเนาะ นี่ก็ผักบุ้ง ผักบุ้งเนาะพี่น้องเนาะนี่ บรรยากาศร่มรื่นร่มเย็น สวยงามก็ที่ก็แวะเอามาให้ชมแล้วก็ฝาก ติดตามช่องกะทิเสาะกราว เขยไทยสะใภ้เยอรมันหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนต้นมะม่วงสาม ต้นใหญ่ๆนี่ก็คือเลี้ยงมดแดงเนาะ เลี้ยงมดแดงนู่นลังเต็มเลยพี่น้องดูสิ ลังน้อยๆใหญ่ๆเนาะนี่ ก็ได้ไข่มดแดงได้ตัวมดแดงกินจาก สามสี่ต้นนี่แหละเนาะ นี่ ที่พาไปดู นี่ก็คือความสุขของ กะทิเสาะกราวเขยไทยสะใภ้เยอรมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นไหมมะม่วงแบบนี้อร่อยนะ ดูสินี่ ลูกกำลังตะเปาะตะแปะเลยเนาะโอ้ เยอะแยะเลยพี่น้องหน่วยเต็มเลย ดูสินี่ งามเนาะ อร่อยอยู่บ้านก็หลายอยู่นาก็หลาย นี่เป็นพุ่มเนาะก็คือปลูกไว้ อู้เหนือมดแดงสูงสูง เลี้ยงมดแดงฟังนู่นก็หลายคือกัน เห็นไหมนี่ บรรยากาศคือ สวยงามเลยเนาะพี่น้อง ที่แวะมา ทักทายพี่ทักทายน้องเด้อพี่น้องเด้อนี่ เย็นสบาย บรรยากาศ วันนี้ ไม่เป็นตาทำงานหรอกพี่น้องบรรยากาศนอนเวน เออ พักเดิงอะไรเดิงก็ได้เนาะ ทำจนไม่ได้หยุดได้หย่อนเนาะพี่น้อง แล้วก็ที่จะพา เดินดูไปเรื่อยๆระหว่างเดินทางกลับเนาะ เราก็จะได้ไปดู เป็ดดา กับซอยนี่เนาะ ต้นใหญ่ๆงามๆกันเลย อันไหนที่มันไม่เกิดเราก็เอามา ปลูกแซมเนาะ สองต้นนั่น มันก็เลยดูเล็กกว่าเขา มันตายเนาะพี่น้อง มีทั้งหมดหนึ่งร้อยต้นเนาะ เป็นมะพร้าวน้ำหอม เก้าสิบแปด ต้นแล้วก็มะพร้าว อ่าสูงๆยาวๆอีกสองต้นเนาะ นี่อันนี้ก็ทำแบบ รั้วมาตรฐานเลยเนาะกันนกกันหมาพี่น้อง นกหมาก็เยอะอยู่ นี่ ที่เอาให้ดูเดี๋ยวจะพา ไปดูเป็ดเพื่อเห็นเป็ดนู่นเป็ดอยู่ฝั่งนู่นเนาะ พี่น้อง เราไปดูเป็ดน้อยกันเลย นี่ความสุขมันก็อยู่แถวนี้แหละพี่น้อง นี่ ก็เตรียมตัวออกมาเล่นน้ำอีกแล้วว่าน่ะ มันกินอิ่มหมดแล้วเนาะนี่มันกินอิ่มหมดแล้ว มันกินตั้งแต่ กะทิมากะทิเก่าให้มันกินเนาะ อืม นี่ก็เป็นบ้านของนางเลยนี่ เอออยู่เย็นสบาย ดูสินี่ นางก็อยู่ยังไม่ได้มุงปิด ข้างบนพ่อยังไม่ว่าง อ่านี่ เป็ดน้อยน่ารัก มีน้ำมีหัวอาหารให้เขากินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ริมสระ เมื่อวานกะทิก็ ลอกเอา พืชผักข้างๆเนาะเห็นไหมข้างๆกะทิก็ โกยออกมาเนาะทำให้โล่ง เพราะว่าเดี๋ยวจะทำกระทงกระท่อมลงไปเนาะพี่น้อง บรรยากาศดีเลย บรรยากาศแบบบ้านๆเองนี่แหละ อยู่ทุ่งนาเนาะกินข้าว ทำอะไรก็อร่อย อืมอันนี้มะละกอเห็นไหมนี่ มะละกอโซล่า ก็ทำเกือบครบวงจรนั่นแหละพี่น้อง นะ วันนี้ก็กันดินทลายลงมาเนาะ ยาแฝด เห็นไหมกะทิก็ทำหุ่นเสือแดงไว้ตรงนั้นล่ะ นี่ก็คือ บรรยากาศดี อันนี้ก็แหแดง เอามาปล่อยในบิ่งนา เอาผักกระเฉดน้ำมาปล่อยได้เนาะนี่ กำลังงาม ดึงจากสระนู่นมาไว้สระนี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ แล้วเขาก็จะได้ขยายพันธุ์ อันนั้นก็ทางเขา ก็เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะมีความสุขกันหลายๆ กะทิก็แวะมาทักทายกับสวนมะพร้าวของกะทิเนาะสวัสดีค่ะ